สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ จะมานำเสนอเมนูดอกกะหล่ำชุบแป้งทอดค่ะ ดอกกะหล่ำเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผักที่มีวิตามินซีสูงมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเวลาทานเนี่ยเด็กๆอาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ เราก็เลยนำมาชุบแป้งทอดให้เขาทาน นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำดอกกะหล่ำที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยนะคะ มาหั่นเป็นช่อๆค่ะ ค่ะเราก็นำดอกกะหล่ำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำมาต้มให้พอสุกค่ะ ตอนต้มนะคะเราก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชานะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็นำดอกกะหล่ำที่เราล้างเตรียมไว้แล้วนะคะนำลงต้มได้เลยค่ะ ต้มไปจนกว่าดอกกะหล่ำจะสุกนะคะ ไม่ต้องให้สุกมากนะคะ เอาแค่ พอสุกก็พอค่ะ เนี่ยนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ก็ปิดไฟแล้วก็จะนำเขาขึ้นแล้วก็พักใส่ไว้ในน้ำเย็นก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพักดอกกะหล่ำไว้จนเย็นแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาดูขั้นตอนการผสมแป้งกันนะคะ ค่ะสิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแป้งชุบทอดกรอบนะคะ แป้งชุบทอดกรอบอันนี้เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็กะปริมาณให้พอดีกับการที่เราจะชุบดอกกะหล่ำนะคะ ใส่ผงปาปริก้านะคะ หรือว่าจะเป็นพริกป่นเกาหลีก็ได้นะคะ เพิ่มรสชาติลงไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยเกลือป่น1ช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทยป่น ตามชอบนะคะ จากนั้นก็ให้เรา คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ไข่ไก่2ฟองค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ นำดอกกะหล่ำเนี่ยนะคะ มาชุบแป้งก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำลงชุบไข่ค่ะ แล้วก็ให้มาชุบแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ก็นำ ดอกกะหล่ำที่เราชุบแป้งชุบไข่ลงทอดได้เลยค่ะ นำลงทอดตอนแรกก็ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ ค่ะพอเขาเริ่มเหลืองเริ่มกรอบนะคะ ก็พลิกกลับด้านได้เลยค่ะ อันไหนที่เรานำลงก่อนก็พลิกอันนั้นก่อนนะคะ พอเริ่มเหลืองทองนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สแล้วก็เตรียมนำขึ้นได้เลยค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เมนูดอกกระหล่ำชุบแป้งทอด หรือว่าที่บ้านเราชอบเรียกเมนูนี้ว่าดอกกระหล่ำป๊อปค่ะ ลองทำกันดูนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ